เป็นงงเป็ดออกลูกเป็นไก่เจ้าของแปลกใจเกิดมาไม่เคยเห็น ด้านคอหวยทราบข่าวแห่ตีเลขเด็ดสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นงงกันทั้งบางเลยนะคะเมื่อ เป็ดออกลูกเป็นไก่นะคะ เหตุการณ์แปลกๆนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไก่ตัวผู้ไปผสมพันธุ์กับเป็ดตัวเมียนะคะเป็ดออกไข่ มาเป็นไก่นะคะ ทำให้เป็นงงกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ เหตุการณ์สุดงวยงงนี้เกิดขึ้นที่ บ้านนางนาคชวูลำอายุ70ปีนะคะอยู่ที่ตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่ง นางนาคนี่พาไปดูแม่เป็ดนะคะโดยแม่เป็ดยังเลี้ยงลูกตัวเองซึ่งเป็นลูกไก่นะคะ เดินไปตามลานบ้านนะคะ เป็ดเดินไปไหนลูกไก่เดินตามไปด้วยนะคะโดยมีไก่ตัวผู้นะคะคอยอยู่ประกบตลอดเวลานะคะเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ โดยนางนาคเล่าว่าเธอเลี้ยงไก่ แล้วก็เลี้ยงเป็ดนะคะไว้ในบ้านนะคะก่อนหน้านี้เห็นไก่ตัวผู้เดินไปคู่กับเป็ดตัวเมียไม่เอะใจอะไรแต่มาแปลกใจบ้างตอนที่เห็น ไก่ขึ้นผสมพันธุ์กับเป็ดตัวเมียนะคะ ซึ่งยังไม่แปลกใจเพราะว่าคิดว่าก็สัตว์หยอกล้อกันเล่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แม่เป็ดได้ออกไข่ เป็ดออกมานับได้22ฟองนะคะ เธอไม่ได้กินไข่นะคะเพราะต้องการให้เป็ดขยายพันธุ์แต่มาแปลกใจตรงที่ไข่เป็ดแตกออกมาเป็นลูกไก่นะคะซึ่งทั้งหมดออกมา เพียง2ตัวนะคะต่อมาเสียชีวิตไป1ตัวนะคะ ไข่เป็ด22ฟองนะคะ ได้ ลูกไก่ออกมา2ตัวนะคะแต่ว่าตัวหนึ่งเสียชีวิตไปนะคะตอนนี้แม่เป็ดได้เลี้ยงลูกของตัวเองนะคะซึ่งเป็นไก่อยู่ทุกวันนะคะ โดยคุณยายนาคนะคะยืนยันว่า ไข่ที่แม่เป็ดกกไว้เป็นไข่เป็ดนะคะแล้วออกมาเป็นลูกไก่นะคะแต่พอแตกออกมานี่ก็เป็นลูกไก่นะคะเพราะเธอบอกว่า เลี้ยงมากับมือทำรังให้ไข่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นอยู่ตลอดเวลานะคะ ด้านนางแดงดีบัวพาอายุ70ปีนะคะเป็นเพื่อนบ้านเล่าว่าไก่ตัวผู้กับเป็ดตัวเมียสองตัวนี้จะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาตอนแรกไม่แปลกใจเพราะเห็นว่าแม่เป็ดออกลูกมาเป็นไก่แล้วก็แปลก ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้แบบนี้ เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อน มันก็แปลกนะคะ นี่เลยนะคะ ไก่ก็จะเดินตามแม่เป็ดไป แล้วก็มีพ่อไก่เดินตามด้วยนะคะ มันก็เป็นเรื่องแปลกนะคะ แน่นอนนะคะ บรรดาคอหวยบรรดาชาวบ้านทราบข่าวเรื่องแปลกแบบนี้ แน่นอนนะคะ ตีเลขเด็ดเลยนะคะ บางคนก็ตีเป็น 318 นะคะ เพราะว่ามีลูกไก่หนึ่งตัว แล้วก็มีอยู่ด้วยกันพ่อไก่แล้วก็แม่เป็ดแล้วก็ลูกไก่นะคะ เขาก็บอกว่าเป็น 3 นะคะ นี่เลยนะคะ บางคนก็บอกว่า 28 ก็ว่ากันไปนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ บางคนก็ตีไป 22 2 22 เพราะว่า แม่เป็ดออกไข่ 22 ฟอง แล้วก็เป็นลูกไก่สองตัวนะคะ บางคนก็บอกว่า 21 เพราะว่าเหลือรอดเป็นเป็ดหนึ่งตัวนะคะ ก็ตีกันไปนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรื่องแปลกๆนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นไปได้ยังไงนะคะ แต่เจ้าของที่เขาบอกว่าเขาดูเขาเลี้ยง เขาบอกว่าเขาเห็นมากับตานะคะว่าไก่ผสมพันธุ์กับแม่เป็ดแล้วออกมาเป็นลูกไก่นะคะ นี่เลยมันก็แปลกดีนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ